แซลมอนแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มันหวาน เมืองไทยเส้นขนมจีนเส้นยาวนะ อันนี้เส้นสั้นๆ สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะจ้า ในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาแซ่บกับเมนูตำซั้วสองสหายจ้าพี่น้องจ้า แซลมอน กุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้า แบบเผ็ดๆเลยนะจ้ะเนาะ ผักก็จะมีกระเจี๊ยบ สะระแหน่ แล้วก็กะหล่ำม่วง มะเขือจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันกับทิพย์เลยจ้า มา ลุยเลยพี่น้องเอ้ย กินแซลมอนก่อนนะพี่น้องเนาะ แซลมอน ขนมจีนจ้ะ โอ้ย หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่งเลิกงานมาจ้ะพี่น้อง เลิกงานมา 4 โมง 4 โมงแลงสวีเดนนะจ๊ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย กุ้งสด กรอบหวานจ้ะ กะหล่ำปลีม่วง แซลมอนจ้ะ แซลมอนแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มันหวาน กุ้งสดๆ <laughs> ดึกใส่ตา สะระแหน่ ยอดงามงาม น้ำก็เหี่ยพี่น้องเอ้ย เผ็ดคือเก่า เส้นขนมจีนเขาบ่ เส้นมันบ่ค่อยยาวพี่น้องเอ้ย มันก็เลย เส้นบ่ค่อยยาว คือจั่งเมืองไทยพี่น้อง เมืองไทยเส้นขนมจีนเส้นยาวเนาะ อันนี้เส้นสั้นๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ คือเป็นนำหิวบ่ หิวข้าว กลับมาหิวข้าวจนสั่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าว เฮ็ดงาน กินแต่ขนมปังชิ้นหนึ่ง บ่ค่อยอยู่ท้อง เผ็ด แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย แซลมอนกับขนมจีน แซ่บ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ทิพย์ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า